มึงไปตามไอ้บางมาพบกู บอกให้มาเร็วๆกูมีธุระร้อน พ่อเหลียง สั่งสมุนร่างยักษ์ พี่บางมือเจ็บยังไม่หายเลยครับ กูบอกให้ไปตามมันมามันก็รีบไปสิเสือกรู้ พ่อเหลียงธงชัยตะคอก สมุนลนดาน รีบพละไปทันที เพราะตระหนักว่าการโต้แย้งกับพ่อเหลียง ไม่ช่วยให้ตัวเองปลอดภัยเลย มีแต่จะยั่วยุเพลิงโทสะให้กระพือลุกขึ้น จนอาจจะลามไปถึงคนอื่น ซึ่งตัวเองจะถูกลงโทษตามฉันของเจ้านาย และหัวหน้าหน่วยงาน คำสั่งให้ตามตัวไอ้บางบานบุรี ได้มีขึ้นภายหลังที่อาองค์กับตอนและเชน แยกย้ายกันไปล่าตัวชาติเจ้าพระยากับสหายสี่แคว ไม่มีใครล่วงรู้ความคิดของพ่อเหลียงว่าจะเล่นหมายไหนและกับใคร ตัวพ่อเหลียงคนเดียวเท่านั้นที่ทราบ คนที่จะรับทราบ และจะต้องปฏิบัติตามคือบางบานบุรี สมุนรูปหล่อ ทว่ากล้าวแกลงไม่แพ้ไอ้ตอนกับไอ้เชน ไม่นานนัก ไอ้บางบ้านบุรีก็มายืนอยู่เฉพาะหน้าพ่อเหลียง ซึ่งยืนเอามือไพล่หลัง ใบหน้าขรึมเครียด มือมึงเจ็บหรือ พ่อเหลียงถามขึ้นเป็นประโยคแรก ตาจ้องหน้าสมุนเอกเขม็ง พ่อเหลียงมีอะไรจะฉายผมหรอครับ บางย้อนถามอย่างนกหลู พ่อเหลียงยิ้มอย่างพึงพอใจ กล่าวชมว่า มึงมันคนใจเพชร กูรักและวางใจมึง บางบ้านบุรี มองดูพ่อเหลียงอย่างงงๆ คาดไม่ถูกว่าพ่อเหลียงจะมาหมายไหน หรือฉายให้เขาไปทำอะไร แต่ก็คาดคิด ว่างานที่เขาจะไปทำครั้งนี้ มันจะต้องสำคัญอย่างที่เขาเคยโดนฉายมาแล้ว จึงไม่พยายามซักถาม เพราะหลูนิสัยดีว่าหลังจากที่พูดชักแม่น้ำทั้งห้า ยกยอปอปั้น ตามแบบฉบับของพ่อเหลียงแล้ว จะต้องบกเข้าหาเรื่องที่จะใช้ทันที จึงดังคาด เมื่อเห็นเขานิ่งเหมือนกับพร้อมที่จะรับคำสั่ง พ่อเหลียงธงชัยก็พูดถึงเรื่องธุระ ที่ให้คนไปตามตัวเขาบาทันที กูได้ข่าวว่านางปลานีแม่ไอ้ปิง มันมาพักที่บ้านญาติใกล้โกลกพม่าช่องเขาขาดนะ ดูเหมือนจะเป็นบ้านไอ้ทิดเด่น ให้มึงไปพาตัวมาที่นี่ มึงพอจะช่วยกูได้ไหม ไม่เหลือบากว่าแรงผมหรอกครับ เฮ้อกูก็ว่าอย่างนั้น พ่อเหลียงธงชัยยิ้มอย่างพึงพอใจ ไอ้ปิงมันดูถูกกูนัก มันทำหมิ่นกูทุกอย่าง มันจับลูกสาวกูไป แต่กูจะเอาแม่มันมา ดูทีลิใครมันจะเจ็บปวดกว่ากัน นำตัวแม่ไอ้ปิงมาอย่างเดียวหรือจะให้ผมทำอะไรอีกครับ พาแม่ไอ้ปิงมาก็พอ กูจะเอามาทรมานจนกว่าลูกชายมันจะมากราบตีนกู หรือไม่แม่มันก็สิ้นใจตายไป มันทำกับกูได้โดยไม่คิดถึงข้าวแดงแกงหลอนของกูที่เคยลาดหัวมัน กูก็จะไม่คิดอะไรทั้งนั้น นอกจากจะใช้วิธีเกลือจิ้มเกลือ มึงรีบไปนำตัวมันมาเร็วๆ เผื่อยังไงไอ้เชนกับไอ้ตอนตามอ้อมใจไม่ได้ กูก็จะให้คนไปบอกมันหรือจับมันมา แล้วมึงเอาเรือเร็วตามไปที่บ้านเกาะก็อาจจะทัน จะไปบอกอย่างไรดีล่ะครับ บอกใคร แม่ไอ้ปิง ไอ้เซอร์ก็บอกว่าไอ้ปิงให้มารับตัวเท่านั้นแหละจะมีปัญหาอะไร เพราะคนพวกนั้นไม่รู้จักมึงไม่ใช่หรือ ครับไม่รู้จัก ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ มือมึงพอใช้การได้หรือ ใช้ได้ครับ พันแผลเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรเดือดร้อนเลย ดีแล้วงั้นไปได้ ให้เขาเอารถไปส่ง แต่ขอให้จอดอยู่ห่างๆหน่อยป้องกันคนจำได้ โปรดอย่าห่วงเลยครับ เมื่อไอ้บางออกโรงแล้ว อย่าห่วง ยอด ไอ้บางมึงยอดจริงๆ พ่อเหลียงธงชัยหัวเราะเสียงก้อง มันไม่ใช่เสียงที่เปล่งออกมาด้วยความขบขัน แต่มันเป็นเสียงแห่งความพยาบาทมาดหลาย เสียงแห่งความวิบัติที่กำลังติดตามมาอีกในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า บางบ้านบุรีก็เหมือนสมุนคนอื่นๆ ที่ถูกสอนให้รู้จักกับสี่สหาย ว่าเป็นคนทรยศ เนรคุณ ต่อผู้ที่เคยขุนมาด้วยข้าวปลาอาหารและเงินทอง ทุกคนได้รับการถ่ายทอดให้เห็น ว่าสี่สหายมุ่งหลังผลาญพ่อเหลียงธงชัย เพื่อจะได้ประกาศตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือปากหนามโพ บาง จึงเต็มอกเต็มใจปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อเหลียง เพราะว่านอกจากจะได้ล้างแขนศัตรูเก่าแล้ว ยังจะช่วยป้องกันฐานะของตัวเอง มิให้เปลี่ยนมือไปด้วย ในขณะเดียวกันนั้นเอง ปิงป่าการ ได้ชวนอ้อมใจ ไปเดินเปรตรงลานดินอันสงบสงัด แวดล้อมด้วยหมู่ไม้เตี้ยๆด้วยเหตุผลว่า มีเรื่องจะหารือเป็นความลับ ท่าทีอันเป็นมิตรอย่างแปลกประหลาดของปิง สร้างความงุนงงให้แก่อ้อมใจอย่างยิ่ง นับแต่วินาทีที่ปิงเอาใบหน้ามารับฝ่ามือแทนยมยางแดง อย่างถนัดถนีแล้ว อ้อมใจ รู้สึกกังวลยังไงพิกล การกระทำของเขาเช่นนั้น ดูเหมือนจะมีความจงใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเธอคาดไม่ผิด ปิงคงต้องการตัดปัญหาความวุ่นวาย ระหว่างไอ้ยมกับเธอ แน่ละ ถ้าฝ่ามือของเธอ สัมผัสกับใบหน้าของไอ้ยมแล้ว มนุษย์บ้าดีเดือดอย่างไอ้ยมจะไม่ยอมยุติลงง่ายๆบางที ไอ้ยม อาจจะทำอะไรบ้าๆลงไปก็ได้ ไอ้ยมจะไม่ปล่อยให้ใครหน้าไหนกระทำการลบหลู่เกียรติของมันเป็นอันขาด ปิงนั้นเธอรู้นิสัยเขามาตั้งแต่ครั้งที่ทำงานร่วมกันกับพ่อของเธอแล้ว ว่าเป็นคนมีน้ำใจ เสียสละ สุภาพอ่อนโยนกับผู้หญิง แต่เหี้ยมเกรียมสำหรับผู้ชายที่เป็นศัตรู การที่ฝ่ามือของเธอฟาดลงไปบนใบหน้าของเขาเต็มลัก เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดี เขาไม่พูดสักคำเดียว ไม่แสดงความขุ่นเคือง หรือตำหนิ แม้ด้วยสายตา เป็นของแน่ ว่าถ้าเป็นผู้ชายกระทำต่อเขาเช่นนั้น การตอบโต้ที่รุนแรงจะต้องเกิดขึ้นอย่างไม่มีปัญหา อ้อมใจเดินพลางคิดพลาง จนกระทั่งเดินไปหยุดเผชิญหน้ากับเขา ในที่ปลอดเปลี่ยว ด้วยความรู้สึกไว้วางใจในตัวเขา อย่างไม่น่าเชื่อ ไหนเรื่องอะไรที่ว่าเป็นความลับ และอยากจะหารือ เธอถามขึ้น เราไม่นั่งกันก่อนหรือคุณอ้อมใจ เสียงของเขาฟังสุภาพและอ่อนโยน เราควรจะนั่งเพราะผมมีปัญหาหลายอย่างที่จะพูดคุยกับคุณ โน่น ขอนไม้นั่นก็ได้นะครับ ยืนคุยก็ได้ เธอตอบสั้นๆ เมื่อยเปล่าๆ ทรมานสังขารนักไม่ดีหรอก นายปิง มีอะไรก็พูดไปเถอะ เธอตัดบท คุณกับผมไม่ใช่เพิ่งจะรู้จักกันวันสองวัน แม้ว่าตอนนั้นคุณจะยังเด็กอยู่ แต่ไม่เด็กเกินไปที่จะไม่รู้อะไรเลย ปิงพูดเนิบช้า ชัดถ้อยชัดคำ ฉันรู้อะไรและมันเกี่ยวข้องอะไรกับนายปิงด้วย เปล่า ผมหมายความว่า คุณอ้อมใจกับผมน่ะรู้จักกันมานานแล้ว ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน การพูดจากันในวันนี้ควรจะเป็นกันเอง และจะได้คุยกันนานๆดังนั้นเราควรจะหาที่นั่งคุยกัน ที่สูงนั่นก็ได้ เป่งฉีไปที่ซุง ซึ่งวางเกะกะ ผลตรงที่ยืนไปอีกไม่ไกลเท่าไหร่ อ้อมใจมองตามมือชี้ของเขา มีเรื่องจะพูดกับฉันมากมายอย่างนั้นเชียวหรือ ปากถาม แต่เท้าก้าวตรงไป เป่งยิ้มที่มุมปาก ตาจับอยู่ที่หญิงสาวอย่างพึงพอใจ ก้าวตามไปในระยะห่างพอสมควร เมื่อถึงที่หมาย เขาหย่อนกายลงนั่ง พร้อมกับเชื้อเชิญด้วยความสุภาพ นั่งสิครับ อ้อมใจเผลอยิ้มออกมา เมื่อเห็นขยับที่นั่งให้ ทั้งที่ท่อนซุงออกยาวพอที่คนนับสิบสิบ จะเลือกนั่งได้อย่างสบาย เธอหย่อนกายลงนั่งห่างเขาพอสมควร พลางนึกอยู่ในใจว่าจะต้องหาทางหนีกลับบ้านให้ได้ ถึงเขาจะทำทีว่าเป็นมิตร แต่โดยความจริงเขาเป็นศัตรู ขึ้นชื่อว่าศัตรูแล้วย่อมไม่มีความเป็นมิตรอย่างแน่นอน เขาเป็นศัตรูกับพ่อก็เท่ากับเป็นศัตรูของฉันเหมือนกัน ต้องหาทางหลอกล่อให้ตายใจ บ้านเราจะไม่หนี อ้อมใจบอกตัวเองอยู่ในใจ ในใจเธอคิดอย่างนี้ ตา มองหาอาวุธ จับอยู่ที่ท่อนไม้ขนาดเหมาะมือ แต่ปากเจรจาด้วยท่าทีปกติ ไหนนายปิงว่ามีปัญหาอะไรจะพูดกับฉัน ก็ไม่มีอะไรมากนัก เขาพูดเสียงทุ้มต่ำ ตาจับอยู่ที่ใบหน้าของหญิงสาว อ้าว ก็ไหนว่ามีเรื่องเยอะแยะ ครับ จะว่ามากก็มากโขอยู่ เอ๊ะพูดยังไง เดี๋ยวว่ามีมากมีน้อย ความจริงมันเป็นอย่างนั้นคือว่า ผมกับคุณอ้อมใจนะ่ะไม่ได้พบกันมานานเหลือเกิน จึงน่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเยอะ นี่นะหรือธุระสำคัญของนายปิง ผมขอหลองให้ฟังผมพูดให้จบก่อน ก็ว่าไปสิ ปัญหาแรกก็คือว่า อะไรเป็นต้นเหตุให้คุณอ้อมใจประกาศตัวเป็นศัตรูกับพวกผมดุเดือดถึงเพียงนี้ เอ๊ะ พันนี้นายปิงต้องถามตัวเองแล้วล่ะ มาถามฉันไม่ถูกเรื่องหรอก ให้ผมถามตัวเอง ชี้ที่อกตัวเอง ใช่ ถามตัวเอง ทำไมถึงได้ตั้งหน้าตั้งตาจะฆ่าแกง หล้างผลาญครอบครัวของฉันนัก ผมจ้องจะล้างผลาญคุณ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง แล้วนายปิงจะทำไขสือกับฉันน่ะ อย่าเลย ปิง มองดูกิริยาของหญิงสาวอย่างครุ่นคิด ใบหน้าของเธอไม่ได้บอกว่าเสแสร้งกล่าวเลย น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอน และเหตุการณ์ที่ว่านั้น คงสืบเนื่องมาจากพ่อเหลียงธงชัย อย่างไม่มีปัญหา พูดตรงๆว่าผมไม่เข้าใจคำพูดของคุณอ้อมใจ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง หมายความว่ายังไง ปิงพูดเสียงเรียบ อ้าว ก็ที่วุ่นๆกันนี่ไม่ใช่เพราะนายปิงกับพวกหรอกหรือ ผมบ่หูบ่หัว อะไรวุ่นๆอย่างบ้า เขาพูดคำเมืองให้ฟังเป็นเรื่องตลก บ่หูบ่หันบ้านะสิ ทำอะไรวุ่นวายหมายจะหลางโคตรกัน แล้วตีหน้าเซ่อ บ่หูมันก็ยวนกันมากไปหน่อยแล้ว ใครบอกคุณว่าผมจะมาฆ่าหลางโคตร เสียงของเขาเครียดขึ้น นายปิงไม่ต้องมาเล่นลูกซึม ฉันรู้ตั้งแต่ก่อนที่นายปิงกับพวกจะเดินทางมาปากน้ำโพด้วยซ้ำ ว่าที่นายปิงกลับมาปากน้ำโพครั้งนี้ ตั้งใจจะมาฆ่าพ่อฉัน จะทำลายหลางเชิงพาณิชย์ให้สิ้นชื่อ แล้วจะทำอะไรอะไรพวกฉันสามพี่น้องให้ป่นปี้ยี่ยำให้สิ้นจวัก ฉันรู้ทั้งนั้นแหละ ปิงถึงกับอึ้งในข่าวที่เขาได้รับ นึกสงสัยคลามคลัน ว่าถ้าจริงอย่างที่อ้อมใจพูด จะต้องมีใครคนหนึ่งแทงข้างหลังเข้าให้แล้ว ถ้าไม่จริง ก็นับว่าลูกสาวคนเล็กของพ่อเหลียงธงชัย เป็นคนที่แต่งเรื่อง เพื่อจะหาเรื่องพวกเขาทั้งสี่คน ได้เก่งไม่แพ้ผู้เป็นพ่อ คุณเอาเรื่องอะไรมาพูดกับผม เขาลองเชิง พลางอย่างท่าทีของหญิงสาวต่อไป โธ่เอ๋ย คนอย่างพ่อฉัน แม้จะมีคนเกลียด แต่คนที่รัก ก็มากพอจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้หรอกนา อย่าทำไก่ลองภูมิให้เสียยากเลย จะเอายังไงกับฉันก็ว่ามา จะมาด่าประนาม หรือยุให้พ่อลูกหมดความรักนับถือกันแบบไอยมนะ อย่าลิทำ ไม่มีทาง ความจริงอย่างหนึ่งที่ปิงทราบในบัดนี้ คือความเชื่อมั่นในตัวของผู้บังเกิดเกล้าของเธอ ว่าเป็นคนที่อยู่ในศีลกินในธรรม พ่อเหลียงธงชัยมีความสามารถเป็นพิเศษ ฝังศรัทธาลงไปในสายเลือดของลูกทุกคนให้เห็นผิดเป็นถูก เหมือนเห็นสีขาวเป็นสีดำจอมภูตหลายได้ปิดบังอาชีพนอกกฎหมายไว้อย่างมิดชิด อำพรางโฉมหน้าเพชฌฆาตไว้อย่างแนบเนียน โดยป้ายสีลงไป ว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นศัตรู ที่จะต้องฆ่าก่อนที่จะถูกฆ่า หรือมิฉะนั้นก็หาทางให้ไปให้พ้นผล ด้วยการตามล่า อย่างที่เขากับเพื่อนเกลอเผชิญอยู่ ซึ่งถ้าผิดไปจากพวกเขาสี่คนแล้ว คงจะพากันเผ่นหนีอย่างไม่มีปัญหา ด้วยศรัทธาของสามสาวพี่น้องที่มีต่อบิดา ที่เป็นอยู่นี้ จึงไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามให้อ้อมใจ เข้าใจในความเป็นจริง จนกว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ อ้อมใจ ถามอย่างเยาะๆว่า นายปิงมีเรื่องจะพูดกับฉันเท่านั้นหรือ ไม่น่าสงสัยหรอกว่าฉันมีความรู้สึกอย่างไรกับพ่อ เรามันพ่อลูกกัน จะไม่ยอมเห็นขี้ดีกว่าไส้อย่างเด็ดขาด คนอย่างไอ้ยมสามหาวเกินไป ตื้นเกินไป ไม่อาจยุแยให้ฉันมองพ่อผู้ให้กำเนิดอย่าหาเลี้ยงฉันจนโตมีเงินมือทองเป็นอย่างอื่นไปได้หรอก ก็ไม่มีใครเขาแนะนำให้คุณอ้อมใจให้เกียรติพ่อไม่ใช่หรือ ปิงถามเสียงเรียบ ก็ไอยมไงล่ะ มันสอนให้ฉันเกลียดพ่อ ทั้งๆที่ตัวมันเองเคยพึ่งใบบุญของพ่อ และเป็นขี้ข้าพ่อฉันมาแล้ว ไอยมมีอะไรวิเศษ จนต้องต่อย ไหลอาชีพ อยู่แต่ยังไม่ถือกะลาขอเขากินเท่านั้น อวดดียังไงมาว่าพ่อของฉัน อ้อมใจเกลี้ยวกลาด มันอาจจะพูดไปตามที่มันรู้มาก็ได้ รู้มาว่ายังไง ก็อย่างที่มันพูดนั่นแหละ นายปิงเป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วย ผมไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้กระทั่งว่าพ่อเหลียงตามล่าผมเรื่องอะไร แล้วนายปิงกับพวกจะฆ่าพ่อฉันเรื่องอะไร ผมยังไม่คิดจะทำอย่างนั้น พ่อเหลียงต่างหากที่คิดจะฆ่าผมกับเพื่อนๆของผม นั่นปะไร มาตะเภาเดียวกันกับไอ้ยมอีกแล้วหาเหตุจะฆ่ากันแบบนี้ตื้นมาก การจับฉันมาที่นี่เป็นกับดักพ่อฉันใช่ไหมล่ะ อ้อมใจพูด พลางหัวเราะเยาะหยัน ผมน่ะไม่มีแผนอะไรกับใครหรอก ถ้าไอชาติแล้วก็ว่าไม่ถูก มันตีลูกซึมหลอกพวกผมให้ไปตกหลุมพรางสองหนแล้ว ป่านนี้คงช่วยพ่อเหลียงวางแผนล่าพวกผมอุตลุดนะสิ เขาลองเชิงอีก แต่อ้อมใจกับนกหลู พ่อเหลียงสอนให้ลูกสาวรู้ทันในเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กระเท่ของคนมามากพอสมควร เธอนิ่งอยู่ชั่วครู่จึงตอบด้วยคารมคมคาย นายชาติพูดกับพ่อว่า คนอย่างเขาถือเรื่องเงินเป็นใหญ่ ใครมีเงินให้เขาใช้เขาก็เป็นพรรคพวกด้วย นายชาติว่า เงินซื้ออาหารกินไม่ได้ ส่วนน้ำใจหรือความเป็นเพื่อนไม่ช่วยให้ท้องหายหิว ไม่ทำให้ผู้หญิงรัก เงินซื้อหัวใจของเขาได้เหมือนซื้อสินค้าและอาหาร เขาเป็นคนอย่างนั้นอาจจะมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่ในหัวใจของเขาก็ได้ ใครจะรู้ เขาไปหาพ่อเหลียงเสมอหรือ บ่อยที่สุด ก่อนจะเกิดยิงกันที่บ้านเดือนฉายคุณพ่อก็โยนเงินให้ตั้งหมื่น อ้อยทิพย์ก็ดอดไปหาเขาบ่อยๆเหมือนกัน อ้อมใจสะอึก จ้องมองปิงเขม็ง เหมือนชั่งใจอะไรสักอย่าง ข้อนั้นฉันไม่เคยสนใจ ฉันสนใจเพียงว่าเขาเป็นคนประหลาด สามารถเข้ากับทุกฝ่ายได้ โดยเฉพาะเข้ากับพ่อได้ดีเป็นพิเศษ และก็วกตีหน้าเป็นเพื่อนตายของนายปิงกับพรรคพวกอีกด้วย เขาเก่งจริงๆ ปากพูด แต่ตา ชำเลืองไปที่ท่อนไม้ขนาดเหมาะมือ เธอทำเป็นลุกยืนขึ้นเตถลายมองดูท้องฟ้า และแมกไม้ ซึ่งบัดนี้ เงาของราตรี ทอดทาบลงมาจนมืดเกือบสนิท ขณะที่ปิง ยังคงนั่งเอ้อละเหยเหมือนคนใจลอยไม่ระมัดระวังตัว อ้อมใจ ก้มลงหยิบท่อนไม้ แต่ว่าต้องสะดุ้งรีบยืนตัวตรง เมื่อเสียงของปิงเอ่ยขึ้นว่า คุณอ้อมใจคิดหรือว่าผมเป็นศัตรูของคุณ หญิงสาว มองสบตากับเขา แต่ความมืดที่แผ่คลุมรอบด้าน แสงไฟเลืองๆที่อยู่ห่างออกไป ไม่ช่วยให้เธอพบอะไรบนใบหน้าและดวงตาของเขา หัวเราะเหมือนรู้สึกขบขันเต็มประดา ก่อนที่จะตอบว่า เหตุการณ์ที่แล้วๆมา ไม่ช่วยให้ฉันเข้าใจอย่างอื่นได้เลย นายปิงทำตัวเป็นศัตรูคู่อาฆาตชัดๆ ถ้าผมจะบอกคุณว่าเป็นการเข้าใจผิด คุณอ้อมใจจะเชื่อไหม นายปิงจะให้ฉันเชื่อว่าการฉุดเอาตัวฉันมาที่บ้านเกาะนี่เป็นการกระทำของคนที่รักและนับถือกัน เหมือนกับอะไรดีอย่างนั้นหรือ ก็ตลกดี ตลกหรือ แล้วจะให้ฉันเข้าใจว่ายังไงล่ะ ก็ควรจะมองกันในแง่ดีไว้ก่อน นายปิงกับเพื่อนๆของนายปิงเคยอยู่ที่เชิงพาณิชย์มาแล้ว ฉันรู้จักดี รู้จักอย่างลึกซึ้งด้วย หรือว่ายังไง เป็นเสือซ่อนเล็บและเป็นไฟเย็น โก้ดี โก้เกินกว่าที่ผมคาดคิด ปิงเหยียดแข้งเหยียดขา เงยหน้าหัวเราะ อ้อมใจ ก้มลงหยิบท่อนไม้อีก แล้วสะดุ้งเป็นหนที่สอง เมื่อปิงหันขวับมาเรียกชื่อเธอ คุณอ้อมใจ เป็นการกระทืบเท้าปัดตามแข้งตามขา บนพึมพำ มดแดงไฟชุมจริงๆ พลางขยับไปยืนอยู่เยื้องๆกับที่ปิงนั่งอยู่ ถามเสียงห้วน เรียกฉันให้มันเป็นอะไรขึ้นมา คุณอ้อมใจเป็นคนน่ารักมาก นายปิง เสียงปืนระเบิดขึ้น พร้อมกับเสียงไอ้ยมตะโกนก้องพลางกระหน่ำยิงซ้ำๆ มันมากันแล้วระวัง มันบุกถึงลังเราแล้วไอ้ปิงไอ้บังไอ้ด้าน เราถูกล้อม เสียงปืน ปะทุขึ้นจากทุกทิศในความมืด มีเงาของสมุนพูดหลายเจ้าพ่อแห่งปากหนามโพเคลื่อนไหวสับสน ท่ามกลางเสียงปืนที่กระหน่ำยิงไม่รู้ใครเป็นใคร อ้อมใจได้จังหวะ ขณะปิงเบิ่งมองตะลึง ตรงเข้าขวาท่อนไม้ได้ ตรงลี่เข้าตีตรงถายทอย เดชะ ปิงเหลือบเห็นระเบนตัวหลบ พร้อมกับขวามือบิด ไม้หลุดกระเด็น ผมอุตส่าห์ให้เกียรติไม่แตะต้องแม้แต่ปลายเล็บ ยังจะเล่นงานผมอีกหรือ เขาคำราม ยุดแขนหญิงสาวลงข้างซุงหลบกระสุนที่ยิงมาจากดาวซุม เหตุการณ์ที่ปะทุขึ้นอย่างไม่มีใครคาดฝัน ทำให้ชาวบ้านเกาะในบริเวณใกล้เคียงแตกตื่น เพราะคิดว่าได้เกิดการปล้นกันขึ้นแล้ว ช่วยด้วยเราถูกปล้น ช่วยด้วยเจ้าค่ะ ทั้งใบไม้และไฉไลหลองขึ้น เมื่อวิ่งหลบเข้าบ้าน ลากอาวุธออกมายิงสู้กับพวกเราหลายที่จู่โจมเข้ามา แต่พิธีแตก เพราะไอ้ยมยางแดงซึ่งทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าสังเกตการอยู่เงียบๆได้กระหน่ำยิงขึ้นก่อน แล้วตะโกนเรียกบอกสหายให้ระวังตัว ช่วยให้ทุกคนหลบฉากไปรวมกลุ่มได้ คงมีตะเปงเท่านั้นยึดท่อนซุงสงบสติอารมณ์ไม่ตอบโต้ เสียงของใบไม้กระไฉไลซึ่งเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน ในฐานะที่เป็นหัวหน้างานโดยปริยาย ทำให้พวกหนุ่มฉกรรจ์หลายคน ใช้อาวุธยิงแบกทางเข้ามาสมทบ ช่วยยิงสกัดกั้นเหล่าหลายที่จู่โจมให้ชะงัก และถอยล่นไปยึดแนวหมาย ยิงตอบโต้กับสามเสือ สองนางสิงห์ซึ่งยืนหยัดประจันหน้ากับเหตุการณ์อย่างไม่สะทกสะท้าน โดยตระหนักว่า ผู้ที่จู่โจมเข้ามาจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากสมุนของจอมภูตหลายธงชัยเชิงพาณิชย์ ขณะการต่อสู้ยังติดพันอยู่นั่นเอง อ้อมใจก็ถูกปิงบังคับด้วยปืน ห้ามพูด อยู่นิ่งๆ ไม่เช่นนั้นผมเสียใจที่จะต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ จะทำไมก็เชิญสิ อ้อมใจท้าทายอย่างอ้อมเสียง อ๋อไม่ต้องท้า คุณลองแหกปากร้องสิ ผมไม่ยิงก็อย่านับถือ จากนายปิงก็ไม่กล้ายิงฉัน อ้อมใจหัวเราะใส่หน้า เรื่องอะไรจะไม่กล้าล่ะ เพราะฉันรู้ว่าหัวใจของนายปิงกำลังคิดอะไร ผมคิดอะไร กระชากเสียงถาม ไม่มีประโยชน์ ต้องมี ถ้าทายถูกมันต้องมีประโยชน์แน่ อย่าแก่หลอกนักเลยนะ ถึงยังไงนายปิงกับเพื่อนๆก็ไม่อาจหนีพ้นมือพวกฉันไปได้หรอก อย่าพูดมันวกวนนักเลยอวดเก่งก็ลองบอกมาสิว่าผมกำลังคิดอะไร สายตาของนายปิงบอกฉันอยู่ทนโทษตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว สายตาของนายปิงบอกฉันว่าฉันเป็นคนดีคนหนึ่ง ดีพอที่นายปิงจะยิงฉันไม่ได้ ปิง ถึงกับนิ่งอึ้ง จริงๆนะ นายปิงนะ ยิงฉันไม่ได้หรอก อ้อมใจหยำ แต่คุณอ้อมใจเพ่นกบาลผมได้ เสียงของเขาเครียด คนที่ต้องการอิสรภาพต้องทำได้ทุกอย่าง ไม่จะต้องกลายเป็นฆาตกรโหด เก็บปืนซะเถอะ ถ้าฉันจะเดินหนีซึ่งหน้า ฉันก็ย่อมทำได้ ฉันเชื่อว่านายปิงไม่กล้าฆ่าฉันอย่างเด็ดขาด เก็บปืนเสียเถอะหน้าแล้วเรามาตกลงกันอย่างสันติ หญิงสาวพูดอย่างไม่สะทกสะท้าน ตกลงกันอย่างสันติ ถูกแล้ว นายปิงกับฉันตกลงกันได้ คนอื่นก็คงไม่มีปัญหาอะไร พวกฉันก็ต้องเชื่อฉัน พวกนายปิงก็ต้องเชื่อนายปิง แล้วคนเหล่านี้จะไม่ได้เอาชีวิตมาทิ้งเปล่าๆปลี้ๆ ปิงนิ่งคิด พร้อมกับเสียงปืนที่ยิงต่อสู้ ก็สงบเสียงลง เพราะฝ่ายที่จู่โจมเข้ามาบุกลุก เงียบไปอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แต่ยังไม่ทันที่ปิงจะตอบตกลงใจประการใด เสียงหนึ่งก็ตะโกนขึ้น ไอ้เป้งฟังเล่า นี่กูไอ้บ้างบ้านบุรีพูด ขอบอกกล่าวให้มึงกับเพื่อนของมึง ปล่อยตัวอ้อมใจและยอมจำนนเสีย ไม่เช่นนั้นแม่ของมึงจะต้องตาย กูไปเชิญตัวมาจากบ้านทิดเด่นที่ช่องเขาขาด ไปพักอยู่ที่บ้านพ่อเหลียงเรียบร้อยแล้ว นางปลานีแม่ของมึง ให้มึงไปพบคืนนี้ ปล่อยคุณอ้อมใจ แล้วยอมจำนนเสีย จบตอนที่ 22 แล้วนะครับ โปรดติดตามและฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามและฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ